ขุมทรัพย์น้องปีใหม่ออกมาเฉลยพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริง แอฟทักษอร ทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันด้วย เรียกว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เมื่อพระเอกหนุ่มนนกุลได้เปิดตัวคบหากับสาวแอฟ พร้อมกับยังประกาศชัดพร้อมเป็นครอบครัวและดูแลน้องปีใหม่ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปย้อนบทสัมภาษณ์ของน้องปีใหม่ ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง น้องปีใหม่ตอบเรื่องของแม่แอฟทำเอาหลายคนกรี๊ดทั้งสตูมาแล้ว โดยในรายการ ปุ๋ยพิมลวันได้ถามน้องปีใหม่ว่า คุณแม่มีคนเข้ามาจีบบ้างหรือยัง ซึ่งน้องปีใหม่ตอบว่ามีแน่นอน และเมื่อโดนคนถามว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ น้องปีใหม่ตอบกลับมาว่า คนใหม่ และปุ๋ยพิมลวันถามต่ออีกว่าอายุน้อยกว่าหรือมากกว่า ทางด้านน้องปีใหม่ตอบกลับทันทีว่าอายุเท่าๆกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาด้อมส้มเฮอีกครั้งเมื่อเข้าไปส่องอายุทิมพิธา สี่สิบสอง ปี ส่วนแอฟทักษอรอายุ สี่สิบสอง ปีเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ดีคงต้องรอติดตามกันไป เรียกว่างานนี้น้องปีใหม่หลอกแฟนคลับเละ และเมื่อไม่นานมานี้คุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์คุณพ่อของสงกรานต์โดยได้บอกว่ารับทราบเรื่องแล้วพร้อมบอกว่ายังรักแอฟทักษอรเหมือนเดิม ในฐานะของคนเป็นพ่อจะไม่ขอยุ่งเรื่องนี้เพราะโตๆกันแล้ว ในฐานะปู่ก็จะดูแลหลานน้องปีใหม่ให้ดีที่สุด โดยคุณปู่ไพวงษ์เปิดใจถึงกรณีข้อควรหาไม่ส่งเสียหลานสาวน้องปีใหม่ ซึ่งงานนี้คุณปู่ไพวงษ์ก็ได้กล่าวว่าทางครอบครัวดูแลน้องของปีใหม่ตั้งแต่เกิดและก็จะตลอดไป รวมไปถึงเงินฝากประจำอีกด้วย และบอกเลยว่างานนี้สมบัติทั้งหมดของปู่ไพวงษ์จะไปไหนเสียถ้าไม่ยกให้หลานสาวน้องปีใหม่นั่นเองจ้า